นี่เอ้ยน้ำร้อน สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะวันนี้น้องจะมาแข่ง กินมาม่าเผ็ดค่ะแล้วก็มีแขกรับเชิญอยู่2ท่านนะคะนั่นก็คือ พี่อันแน่ออนทัวร์ค่ะแล้วก็ใครเนาะ
อยู่หลังกล้อง
มีนาค่ะ
มีนานะคะนี่นะคะขอแนะนำนางเอกใหม่ของพี่อันแน่นางเอกนะคะนี่ค่ะ ถ้าคลิปนี้ออกไปนะคะน้อง
สวัสดีค่ะ
ว่าพี่อันแน่น่าจะเปิดตัวนางเอกคนใหม่แล้วนะคะ
ได้แล้ว
นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะน้องมีนาเป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งนะคะอายุน้อยกว่าหนู
อืม เอาน้อยกว่ากี่ขวบยะ
แต่หน้าแก่กว่า
ไม่แต่น้องเขาน่ารักมากแล้วก็พูดจาไพเราะมากเลยนะคะถ้าไม่เชื่อนะคะเดี๋ยวน้องจะถามนะคะน้องมีนาคะ
ค่ะ
นั่นไงทุกคนเห็นไหมเสียงนี่น่ารักน่ารักนะคะ
แก เราต้องพูดเขาพูดพี่แน่คะ พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
คือตอนนี้คือพี่อันแน่
ค่ะ
ถือกล้องให้หนูนะคะต้องขออนุญาตอีกวันหนึ่งนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่อันแน่ยิ้มไม่หุบเลยค่ะถ้าน้องเอานางเอกคนนี้ออกช่องนะคะ
จ้า พูดคำพี่แน่พี่แน่ค่ะพูดหน่อยพูดหน่อย
หนูขนลุก
อะไรอ่ะไม่ได้ไปเข้าน้ำไป
นี่ วันนี้จะมาแข่งกินมาม่าเผ็ดนะคะแต่ยังไม่รู้นะคะว่าจะลงโทษด้วยอะไรน้องมีนาช่วยคิดหน่อยสิถ้าใครกินแพ้
เอ่อ แพ้ไงคะใครกินหมดก่อนชนะใช่ไหมคะ
แพ้ก็ไม่โดนน้ำเนี่ย
ใช่
ใครก็โถเรื่องนี้ใครก็รู้ว่าพี่กินเก่ง
หรือว่า <laughs> คือห้ามกินน้ำจนกว่าจะกินหมดดีไหมคะ
ใช่
อ่ะอย่างนั้นแหละ
ห้ามกินน้ำจนกว่าจะกินหมดนะ
เนี่ยเอาแล้วไงดักคอแล้วไง
นี่แล้วก็มาเป็นมาม่านี่นะคะเส้นสีดำค่ะนี่ค่ะทุกคน
ไหนเส้นสีดำโอ้โหเหมือนน้องมดเลยอะ
นี่ แล้วก็น้องมีนาเป็นคนเสนอเองนะคะว่ามาม่านี้เผ็ดมาก
นี่เป็นของมาเลเซีย ค่ะเผ็ดที่สุดในโลกค่ะอันนี้
ที่สุดในโลกจริงเหรอ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้คือความเผ็ดเขาอยู่ที่1 ล้าน 1 ล้านอะไรสักอย่างค่ะ
อันนี้มีซื้อมาเขามีแค่สี่อันละเอามาหมดเลย
ใช่เหมา
ใช่มี
ไม่คิดจะแบ่งให้คนอื่นกินบ้างเลยเหรอ
เซเว่นเลย
โอ้ยมีในเซเว่นนะคะมีขายที่เซเว่นนะคะโอ้ยแนะนำสินค้าให้เขาเอง <laughs> ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ
แนะนำเฉยไม่มีสปอนเซอ ร์
สปอนเซอร์ต้องไปซื้อเอาเอง
สปอน
นี่โอ้เอาจริงอะ
เป็นสีดำ
เอาจริงค่ะ
หรือว่าพี่กินเผ็ดไม่ได้นี่คือเต็มที่นะสองสาว
เต็มที่เลยค่ะก็คือเนี่ยหนูจะมาผสมน้ำก่อนนะคะอันนี้ต้องกินแบบแห้งใช่ไหม
ใช่ แบบแห้งค่ะ
คือถ้าพี่อันแน่ก็ถ้าไม่เผ็ดก็เติมพริกได้นะคะ
เก็บไว้ก่อนนี้มันต้องต่อกินสองอันนะมันกินเผ็ดได้อะ โอ้จะ
นี่
โอ้ร้อนโอ
ลวกตัวเองอะ
โอ้ยกลัวใส่ขาอีก
้ย
เออ
นี่นะคะ นี่ อันนี้คือน้องก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะแต่น้องมีนาเคยกิน
แต่มีนาเคยเนาะ
ไม่น่าเคยค่ะ
ใช่ไหม อร่อยไหม
เกือบช็อก
อ๋อ เกือบช็อกนี่คือ
ค่ะ เผ็ดมาก
มันเผ็ดมาก อ๋อ นึกว่าอร่อย
แต่อร่อยนะคะรสชาติดีค่ะ
อ๋อ
ใครชอบกินเผ็ดก็คือน่าจะชอบมาก
นี่
เสียงอย่างนี้เสียงอย่างนี้
นั่นแหละ เสียงหวานหวานนะคะ
มีคนดูแลได้ยังครับ
ไม่มีค่ะ
เออเออ
แต่ไม่หน้าหวานๆอย่างนี้ไม่คิดว่าจะกินเผ็ดเป็นนะคะ
แต่ว่า กินไม่เป็นค่ะ
เอา
อันนี้อยากให้พี่มดลองกินค่ะ เห็นพี่มดชอบกินเผ็ด
อ๋อ ใช่ พี่ชอบกินเผ็ดมาก จะลองดูว่าจะชนะไหมสองคน
ใครจะแพ้
ใช่แต่ตอนนี้คือพระอาทิตย์กำลัง
นะ
ลบไปแล้ว
รับขอบฟ้าค่ะ
เออ
แล้วก็จะไปกินตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นแสงสวยมากเลยค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะ ตามน้องไปเลยค่ะ เอาไปยังไงดี3อันอ้าวเดี๋ยว
เริ่มไหมนะ
ไปค่ะ
อ้าวมีน้ำที่น้ำไม่นะพี่ไม่ถือพี่อ่ะพี่จะกินอะไรอ่ะ
อ๋อ
พี่อันเน่ต้องกินให้หมดก่อนจนกว่าจะกินนะเอ้ยจ
ห้ามกินน้ำ ใช่ค่ะ ไม่นาก็ไม่เอาน้
นกว่าจะกินหมด
ไม่เดี๋ยวพี่สะอึกนะเดี๋ยวพี่สะอึกนะไม่ได้นะพี่แพ้นะ
แพ้อะไรคะ
พี่สะอึกนะพี่กินเผ็ดไม่ได้นะ
พี่กินเผ็ดไม่ได้ไม่ใช่หรอก
ำเมื่อกี้พี่บอกว่าพี่เขากินพริกด้วยนะคะ
อืม
ใช่น้ำพริกถั่วเน่าพี่ยังกินได้เลย
นะเอาละมีนะอย่าไปเชื่อนะ ที่จริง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 พี่ไม่กินอยู่แล้วจ้ะ
นี่ เราจะนั่งกินกันตรงนี้นะคะ
นั่งกินชิวๆ
นี่ค่ะ ค่ะ นี่กับวิวข้างหลังค่ะ
วิวธรรมชาติ
ไม่ใช่วิวข้างหลังเป็นห้องน้ำ
ดูดีมากเลยเอาหมุนทางนี้หน่อย
นู่น อันนั้นเป็นวิวภูเขานะคะ ฝั่งนู้นค่ะ
ไหวไหมคะร้อน
อืม
มีสามฟอง
มาผสมเลยอยากรู้โอ้
โอ้แม่
น่าจะอุทัยคำอื่นไม่ได้จ้ะแม่ได้จ้ะ
แม่
ถ้าก่อน
อันนี้มันยังไม่สุกดี
แต่ก่อนมี ไม่เอาดีกว่าไม่พูดดีกว่า
ค่ะ มันยังไม่สุกดีค่ะต้องรออีกแป๊บนึงค่ะ
ยังไม่สุกค่ะรอก่อนค่ะ
อืม
เตรียมไว้ให้แล้วนะคะ อุ้ยช้อนมันน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ แจกอาวุธ
นี่นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะมาผสม เครื่องกันนะคะ เครื่องมาม่าค่ะ
มีในซองเดียวเหรอ
มีซองเดียวค่ะ
แล้วท่าเทน้ำกันก็แบบ อิสระ
นี่นะคะ
ตายแน่
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
ยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้ปรุงค่ะ <laughs> หมายถึงเทน้ำออกเสร็จแล้ว
คือคิดจะแกล้งคนแก่แบบนี้ใช่ไหม
เอาแล้วเขาแกะกันยังไง
พี่แน่อย่าหัวใจวายนะคะ
อ๋อ
มัน
คือถ้าหัวใจวาน
ไม่
คือมีถ้าหัวใจวานมีนาผ่ายปอด
แกะตรงไหน
โอ้โห
น้องมดปั๊มหัวใจ
เดี๋ยวเตรียมโทรศัพท์ไว้ด้วยนะคะ
ตายแน่เลย ไม่มีเรื่องจะแกล้งคนแก่เนี่ย
พี่มัน
โทรหาปอเต็กตึง
เออ
ไหนพี่เทประมาณไหน
ต้องเทให้หมดนะ
หมดแล้ว
เทให้หมดนะ
คะ
นี่ไง
อุ๊ย
มีจรรยาบรรณพอ
ไหน
ใจสั่นน่ะ
เจสัน
เออเดี๋ยวถ้าใจสั่นเดี๋ยวน้องมดปั๊มหัวใจน้องมดชอบอยู่
กลัวมาก
เดี๋ยวผมเข้าหน้าแน่เข้าปงเข้าปากแสบหน้าแสบตา
นี่นะคะทุกคน โอ้โห
โอ้แค่
หูแดงแป๊ดเลยว่ะ
แค่กลิ่นนี่ หอมหอมค่ะ
กลิ่นหอมมาก
อันนี้คือไม่ค่อยมั่นใจเท่านี้มาก่อนว่าจะชนะนะ
มันหอมอะไรวะโอ้มันแรงพริกเผา
พี่มั่นใจมากเลยอ่ะเพราะว่า
คือมั่นใจมากนะคะ
อุ้ยหนูขนลุกแล้วเนี่ย
เพราะว่ากินพริกเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าพริกนี่มันก็เหมือนแฟนน้องนั่นแหละค่ะ ถ้าขับไปก็เหมือนจะตายอะค่ะ
เขาบอกใครกินหมดก่อนเขาไม่ได้ใครกินเผ็ดกว่าใคร
เอาเหรอ
เออใครกินหมดก่อน
เอาเลยได้
ไม่
ใครกินหมดก่อน
ห้ามกินน้ำนะคะ
อย่าบอกว่าพี่อันแน่ใส่คำเดียวหมดเลยนะ
พี่จะกลืนพี่จะไม่เคี้ยวเลยคำเดียวเลย
เพราะมันมีน้อยค่ะ นี่ทุกคนต้องดูใกล้ๆค่ะนี่
เหมือนมีนารู้ชะตาชีวิตตัวเองอะ
นี่นะคะ
ร้อนว่ะ
นี่
พี่จะเคี้ยวพี่จะกลืนเลยอ่ะพี่
ยังไม่เริ่มนะ อย่าเพิ่งกินนะ
โอ้โห มีนากลัวมากเลยอะ
เนี่ยคือเทหมดเลยนะคะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ
คนแก่ไม่กินพริกเรื่องทำไงนะ
คือมีนารู้รสชาติมันนะ
พี่คนหมดหรือยัง
คนหมดแล้วอะไรเนี่ยจะจับผิดคนแก่นะอะไรวะน่ารำคาญจริงๆเลยเนี่ย
กลัวไม่เอาน้ำออก
กลัวชนะหรือว่าไงอ่ะ
คะไม่ใช่ มันจะชนะได้ไงมันมีเท่ากัน
กลัวพี่ชนะดิฮะ
มาใครจะนับ1 2 3ให้แม่ โม ยอด1 2 3ให้หน่อย
เอาแล้วว่าเอาละ
เจอแล้วกินเลย
ได้แล้วเหรอคะ อืม กลัว อือหือ
ทุกคนตอนนี้ยังไม่คุยกับทุกคนนะคะ
อืมเค็ม
เค็มจริง
เผ็ดกว่านี้มีไหมเนี่ย
อืม อืมขนลุก ร้อยเค็ม
มันหวาน
อ่ะ
เผ็ดกว่านี้มีไหมเนี่ย
พี่อันแรกหมดแล้วเหรอ
อืม
อะไรตืดๆโอ้ กินพริกเป็น100 เม็ด
น้องมีนาอย่าทำอย่างนั้น
สั่น โอ้ยเผ็ดไปถึงในท้องเลยอ่ะ
พี่อันแรกหมดแล้วอ่ะ เรื่องกินเร็วนี่ขอยอมแพ้พี่อันแน่ค่ะ
เผ็ดกว่านี้มีไหม
เอาอีกถ้วยไหม
มีนาพี่ช่วยกินไหม
อืม
มีนาพี่ช่วยกินไหม อะไรเนี่ยคือ ที่เด็กเขากินกันอ่ะ ก็จะคุยอ่ะ ก็จะเป็นอันเดียวได้เลย เผ็ดกว่านี้มีไหมเนี่ย
ลิ้น อ่ะ
มาม่ารสนี้เผ็ดจริงค่ะ มีนากินหมดแล้วเหรอ
อืม
คือถ้ากินมีสองห่อผมกินหมดอ่ะอร่อยมากเลยอยากกิน
นี่ค่ะ
มีอีกน้ำเมื่อกี้
ไม่อาจจะพอแล้ว ไม่ต้องรับผิดชอบตัวเองนะจ๊ะ
เอาพี่มด
คือกินเผ็ดใครกินเผ็ดสู้น้องไม่ได้ค่ะต้องกินเผ็ดที่สุดค่ะต้องชอบกินพริกไปไหมคะเนี่ยขี้โม้
โอ้โห เผ็ดจริงอันเนี้ย
โอ้ยน้ำมืด
อันนี้ต้องเชื่อน้องมีนานะคะเผ็ดจริงค่ะ
มีนายยอมแพ้ ปากสั่น
โอ้ย มันอยู่นานไม่ได้ไหมพี่นาไปเอาน้ำด้วยพี่ยก
มีนายยอมแพ้
โทษพี่นา เฮ้ย
มีนายยอมแพ้
อ๋อ เหงื่อแตกเว้ย
ค่ะคลิปนี้นะคะพี่อันแน่ชนะค่ะ แล้วก็มีนาก็ ยอมแพ้ไปค่ะ
พี่เผ็ดเหมือนนี้ไหมเนี่ย
นี่
พอละ
พริกค่ะ มีในตู้เย็นจ้า
มีน้ำเข้าตู้เย็นละ เฮ้อ คือไม่ใช่โม้เก่งเดียวคือที่เรื่องจริงผมเก่งแต่ว่าผมเก่งทำเป็นโม้ทำเป็นไม่เก่งหน้ากล้องผมอาจจะเป็นคนดูไม่ดีแต่จริงผมเป็นคนดีหน้ากล้องผมอาจจะเป็นคนไม่เก่งแต่ตัวจริงผมเป็นคนเก่งจบตามนั้นเลย
ใช่ ค่ะ นี่
เหงื่อแตก
หมดแล้วค่ะ ยุกาดด้วย
มีนาจ้ะเอาน้ำมากันเราหนึ่งเลยจ้ะ
ทุกคนเผ็ดจริงนะคะมาม่ารสนี้ นี่ค่ะ มาเขียนว่าไง
มีนายยอมทนไม่ไหวแล้วอ่ะ
มีนาไม่ไหวนะ
นี่ค่ะเป็นตราเกาหลีนะคะ เผ็ดมาก โอ๊ยโอ๊ยมันคว่ำอ่ะ
มีนาจ้ะให้คนแก่ก่อนจ้ะคนแก่หิวมาก
หิวเหรอคะ
ว้าว
มาพี่เอง น้องมดเอามาน้ำป่ะ
เอาค่ะ
เอามา ให้คนกินเผ็ดก่อนนะครับผมกินคนกินไม่ค่อยเผ็ดผมเลยกินทีหลัง
มาม่ารสนี้เผ็ดจริงนะคะทุกคน
กินพริก กินได้พริกที่เป็นร้อยเม็ดนี่ขี้โม้ครับนี่คนไม่ค่อยกินเผ็ดกินได้เป็นถุงๆอย่างเงี้ย
โอ้
ร้อนท้องแสบท้องมากเลย
ร้อนด้วยละ ร้อนด้วยนะคะ
เผ็ดไปถึงในท้อง
คืนนี้ปวดท้องแน่
เผ็ดนี่ไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ว่าแพ้พี่อันแน่ไปนะคะเพราะพี่อันแน่นี่เรื่องแข่งกินเร็วนี่ยอมให้พี่อันแน่
ไม่น่าเชื่อ
ถูกๆก็ไม่ต้องคุยเขารู้กันตั้งแต่ตอนที่สตาร์ทออกตัวตั้งแต่ตอนที่เทน้ำว่าเขาก็รู้แล้วว่าใครเก่ง
คนเดียวค่ะ เผ็ดมากอะปากแดงหมดเลย
มีนากินแค่3 คำเองอะ โอ้โห
ยอมรับว่ามาม่ารสนี้เผ็ดจริงค่ะ
อ่ะ
เผ็ดจนน้ำตาจะไหลอ่ะ
น้ำตา
เหงื่อแตก
ปากสั่น
เผ็ดติดลิ้นเลยอ่ะเผ็ดติดปากเลย
เผ็ดลงไปสิ
พี่จะพูดให้ฟังป่ะ
คะ
พี่เคยทำพริกแบบนี้เข้าตาแล้วพี่ร้องไห้เลยพี่ต้องจอดรถเลยเวลาขับรถอ่ะ
โอ้
ทำไมพี่ไปทำคลิปเข้าตาคะ
ฮะ พี่อยากลองทำแบบพิสดารไงใช้พริกใช้ตากินพริกไง
อ๋อกินแล้วก็ขับรถอย่างนี้เหรอคะ
พี่จะแกล้งทำร้องไห้เวลาพี่จี้ไปจี้ไปจี้จี้ ที่ทิ้งตรงกันแล้วพี่แบบพี่เสียใจเงี้ย แต่พี่เข้าตาเงี้ย
อ๋อ หมายถึงบิดน้ำตาใส่น้องแป้งอย่างนี้เหรอคะอ๋อ
ถ้ามีน้ำตานั่นแหละเขาก็เลยคิดพี่ร้องไห้จริงนี่แหละพี่แฟนผม
อ๋อ มีบทลงโทษไหมคะเนี่ย
มีจ้ะ
ไม่มีอะไรคะ
วิ่งรอบหมู่บ้าน10 รอบจ้ะ
เออ <laughs> น้องมีนายังเที่ยวหมู่บ้านน้องยังไม่หมดเลยพี่น้อง <laughs> พี่เอาน้ำอีกไหม
ไอพิงรอเผ็ดอะ
คนไม่เผ็ดนะคะดูค่ะ
พอคือประเด็นที่ว่าพี่นั่งทนมานานแล้ว
กินน้ำแล้วก็อิ่มค่ะ
เผ็ดขอบปาก
เผ็ดขอบปากแสบขอบ
สับคออะไรคะลิ้น
นี่อีกทีนึงนี่มาคือตอนนี้ เผ็ดขอบปากแสบขอบ
ตูด
อ๋อ
ไม่อ่ะเผ็ดขอบปากแสบขอบ
ลิ้น
ดาก
ด่านี่แปลว่าอะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วหัวเราะเฉย
กินด่า
กินดากกินดากกินดาก ไม่ใช่คำว่าดากอ่ะ
ด่าคืออะไรอะ
ไปถามท่านผู้ชมดู
ให้
คืออะไร
ให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์ค่ะ
อ๋อ
ว่าดากหมายความว่า
ด่ามาคืออะไรนะคะคอมเมนต์มาให้หนูหน่อยนะ <laughs> หนูไม่รู้จริงๆค่ะหนูรู้แต่กินด่าค่ะ
ภาษาเมืองเสือแปลว่าสวย
อ๋อ
เนี่ยผมพูดภาษาไทยผมพูดภาษาอีสานผมพูดภาษาอีสาน
ด่าที่ภาษามูเซอร์แปลว่าสวยนะคะทุกคน
ผมแต่พี่บอกถึงภาษาอีสานเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเป็นคนคอมเมนต์มา
อ๋อด่าภาษาอีสานเขาเรียกว่าอะไรนะคะแต่
คือ ดาก
ฮะ
ดาก
ดาบ
ดาก
<laughs> แต่ภาษามูเซอร์แปลว่าสวยนะคะทุกคน
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะพี่น่าแค่แบบแวบเดียว
คือมีนาอยู่
พี่อันแน่อ่ะกินแค่สองคำก็หมดแล้ว
ใกล้คนเก่งมีนาก็จะเก่งตามถ้ามีนาไม่นั่งใกล้คนผิดมีนาก็จะผิดตามน่ะมีแค่นั้นแหละนั่นแหละจำไว้
ร้องไห้ได้ไหม
เอออยากลอง
ตอนนี้คือกินน้ำจะหมดขวดแล้วนะคะ
คืออิ่มน้ำอ่ะ
เอาแล้วก็ฝาน้ำหายค่ะ
นี่จ้ะพี่จะกินละ
เออ จะกินฝาน้ำ
คือสำหรับคลิปนี้นะคะไม่มีบทลงโทษนะคะเพราะว่า
ชื่นใจ
พอมีนาเป็นคนแพ้
ถ้าเป็นพี่แพ้ล่ะ
ใช่เพราะเป็นมีนาน้องมีนาเป็นคนแพ้นะคะ
ถ้าพี่แพ้ล่ะ
ถ้าพี่อันแน่เป็นคนแพ้นะคะบทลงโทษก็คือให้เดินกลับค่ะ
โอเคถ้าวันหน้านะกินสองคนถ้ามดแพ้เป็นเรื่องแต่ว่ามาทำตัวต่อตัวมีนาออกไป เอามาสามกระปุกกินแข่งกันเลย
โอ้
งั้นสาวกับปู่ได้ขอพริกเพิ่มนะคะ
คนเดียวไปไม่เกี่ยวเขาเอาที่ไม่เอาที่เขาขาย
ไม่ คือถ้าขอพริกเพิ่มค่ะ
ไม่ได้สามกระปุกเดี๋ยวเรากินแข่งกันสองคนใครแพ้นี่คือเดี๋ยวบทลงโทษคนละข้อเลย คือผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้แต่ว่าผมก็ไม่กลัวหรอก คนที่กิน
คือเขากินเผ็ดไม่ได้แต่เขากินเร็วค่ะ
เผ็ดไม่ค่อยได้แหละแต่ว่าผมไม่เคยแพ้ใครหรอก
เล่แต่แพ้ใจน้องแป้งคนเดียวนะคะ
ตอนนี้เหงื่อแตก
มีนาจะไปฟังนะคือเดี๋ยวแพ้พี่เขาก็อย่างเงี้ยนี่คือพี่คนชนะพี่ไม่พูดอะไรเนี่ยคือพี่คนอ่อนน้อมถ่อมตนพี่ก็ไม่กินเผ็ดพี่ก็ยังอุตส่าห์อ่อนน้อมถ่อมตนแต่ว่าคนกินเผ็ดได้เนี่ยคุยโม้อยู่นั่นแหละเบื่อมากเลย
หนูอยากจะรู้มากเลยเวลาพี่ออกคลิปกับน้องแป้งนี่จะเป็นอย่างนี้ไหมคะ
มีนาจะเคยไปดูพี่กับน้องแป้งไหม
ยังค่ะ
เออเรา
หนูเคยเห็นอย่างเดียวอ่ะเคยเห็นคลิปเดียวอ่ะที่
อย่าเพิ่งเข้าไปดูนะอย่าเพิ่งเข้าไปดูนะ เดี๋ยวจะตกใจ
น้องแป้งสอนคุยภาษาไทยใหญ่อะแล้วพี่อันแน่ พูดผิดอ่ะ
เอาเหรอ
ไม่เร็ว
อุ้ย
เฮ้ย
ดุ
ไม่เร็ว
มีนาจะสอนพี่พูดภาษาไทยใหญ่ก่อนดิ
อ่า
เอาคำว่าดากอ่ะ แปลว่าอะไรจ๊ะ
ด่าไปว่าอะไรอ่ะ
ตลกอ่ะ
ต้องไปถาม Google แล้ว
ใช่ค่ะเกิน
เออไปดู Google ดออากอดากหมายถึงอะไรไปถามผู้ชมดู
เหรอ
เออจริงไป search ดูก็ได้เออไปจะได้หายสงสัย
หมายความว่าอะไรอะ
เออนั่นแหละตามนั้นแหละ
เหงื่อแตก
รู้แต่กีดักอะ
ดู
เออ
ดูปากไม่ได้ก็แดงกันหมดแล้ว
ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็คือบทสรุปก็คือพี่แน่ชนะไป
เออ
เย
ค่ะ แล้วก็
้
น้องมีนาแพ้แต่ไม่มีข้อลงโทษนะคะ
แพ้ เย้
เพราะว่าเป็นน้องมีนาค่ะ แต่ถ้าพี่อันแน่นี่คือต้องลงโทษอย่างหนักเลยค่ะ
เออ ไม่คือพี่เป็นคนชนะพี่ขอรางวัลได้ไหม
ระหว่างอะไรคะ
รางวัลก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่
ไม่มีค่ะ
คือบทคุณแพ้พี่ไม่เอาบทลงโทษแต่พี่อยากคนชนะมันต้องมีของรางวัลนิดๆหน่อยๆมันดิ
ระหว่างอะไรคะ
อีกหนึ่งกระป๋อง
เออ
ใช่ต้องกินหนึ่งกระป๋องค่ะถึงจะขอได้
ไม่ มีนาพี่ไม่ลงโทษหรอกพี่อยากลงโทษคนขี้โม้อ่ะคือเขาบอกพี่เป็นคนขี้โม้อย่างนั้นคนขี้โม้คนขี้โม้ชนะใช่เลยอ่ะ <laughs> พี่อยากดูคนไม่ขี้โม้อ่ะอยากลงโทษคนไม่ขี้โม้
เอาเดี๋ยวได้หนูก็ยังไม่แพ้ไงคะ
คนไม่ขี้โม้นี่โอ้โหแพ้คนขี้โม้เลยคือคุย
เอา
ก็ไปคุยก็
มันไม่มีในข้อตกลงค่ะ
อ่ะโอเคคลิปหน้านะครับแข่งกินมาสามห่อ นะ ไปหาคำว่าด่าให้เจอครับแล้วมาพูดด้วยเพราะๆด้วยว่าเออคำหนูจะท่องคำว่าด่าให้พี่ฟังแล้วจบแปลว่าอะไร
ดัก
เออด่ากแปลว่าอะไรนะเออไปท่องให้พี่ฟังแล้วจบนะเข้าใจนะคลิปหน้านะ
ได้ เป็นภาษาอีสานใช่ไหมคะ
เออไปตามมาดู
<laughs> ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาบอกหนูทีนะคะ ตอนนี้หนูเงิบอยู่ค่ะ
ขำ ไม่น่าขำรอแล้วอ่ะ
อ่ะไป
ค่ะ คลิปนี้หนูต้องขอร่ำลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่อันแน่ค่ะที่ร่วมชอบนะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงาน
ครับขอบคุณครับ ครับ ผลงอมผลงอมผลงอม
ผลงาน
ผลงอมผลงอม
ผลงานของน้องที่ช่องพี่อันแน่ออนทัวร์ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ฝากติดตามผลงานของน้องที่ช่องน้องงามด้วย แล้วก็ติดตามน้องงาม
น้องไอ้เจ้างามอะไรงามไหน
คือเขาสวย
เอาน้องงาม
งามนี่แปลว่าสวยนะคะ ก็คือน้องมีนาค่ะ ฝากติดตามช่องน้องมีนาด้วยนะคะ ช่องมีนาชื่อ
16อ้อม
อันนี้ก็1656เลยใบหวยมาจากใครเลย มีนา1656จ้า
ค่ะ
เออ
มีนา 1656ค่ะ
อ๋อ
เออ
ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามที่ช่องชื่อมีนา1656นะคะ เดี๋ยวน้องจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ
เออ
ค่ะ วันนี้น้องต้องขอร่ำลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ด่า
จ้า
ดาก
มีรับคำว่าด่าให้น้องมดฟังนี่ด่า
ดากนี่ ขำอ่ะ หมด